สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม egg1o นะครับ อยู่ในเกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอทำ quest ไปก่อนนะครับ ประจำวันนะ เออ ใครวะ ไอสัตว์ ซึ่งมันยังไม่บอกผมตอนนี้ quest อะไร การ monster อีกแล้วเหรอ ให้กูตีเยอะจังวะ
With the wind.
โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเค มาแล้ว อ้าว what the fuck อ๋อ โอ้โห เชี่ย
Ad Astra. Thank you for
มาแล้วครับ โอเค ยืดคลิปชิปหายเลยเนี่ย ไอสัตว์เจอแต่เหี้ยแล้ว แม่งตั้งแต่แม่ง quest แม่งไม่มี quest วิ่งแข่งสักอัน มา เรามีเหี้ยอะไรอีก อันนี้เปลี่ยนไม่ได้ โอเค อันนี้ สิบเจ็ดลูกกลายเป็นสิบแปดเนาะ สิบแปดนะ สิบแปดลูก มา ไปครับ ข้าม ม่วงได้หอกมา ไอ้ห่าไก่ขันนี่ก็หอกอีกแล้ว ไอ้สัตว์ คุย อ้ายเหี้ยตัวละครมา อ่าฮะ อ่าฮะ ตัวธาตุอะไรวะเมื่อกี้ ไม่รู้ ขอทานน้ำมันได้ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โอ้ย โอ้ย ผมก็ไม่คิดมันจะออกหรอก ไอ้เหี้ย กูเชื่อเลย ว่ารอบที่แล้วมันฟุกจริงเว้ยทุกคน คือหลายคนแบบกดเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ มันไม่ออก ผมเชื่อนะว่ามันฟุกครับ ก็ อย่างน้อยแม่งก็น่าเอาท่าน้ำให้กูหน่อยนะ ถือว่ากูขอละ ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย อืม จัดไปครับ คำโตๆเรียบร้อยหมด อีกลูกหนึ่งไป ไป มันจะลูกปาฏิหาริย์หรือเปล่า เกลือเรียบร้อย ไอ้ควาย มาไหนกูมีอันนี้เยอะละ ไอสัตว์รายละเอียดพ่อมึงอะไปดูเหี้ยเลย เอาอันนี้ นี่เนี่ยสี่ลูก กูเลื่อนไม่ได้ โอเค เรียบร้อย มากดต่อ อืม อืม <laughs> อืม <laughs> ไอ้เหี้ยเราดูขำวะ เต็มคำเรียบร้อย มา ไอ้เหี้ย มาดูกันดีกว่าตัวที่เราได้ตัวอะไร
When the sun's out.
ไอ้เหี้ยไก่ วันนี้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ธาตุอะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวเยมาก ดูหน่อย โล่เหรอ
It's nothing.
ฮะ What the fuck หินเหรอ ธาตุอะไรวะ น่าธาตุหินนะ หรือเปล่า ใช่แหละ ธาตุหินนะครับ
There will definitely be something.
นี่ทำอะไรได้อ่ะ เอ่อ What the fuck ไม่เข้าใจ เชี่ยอะไรเนี่ย มา หาบอทโง่ตีหน่อยด้วยกัน อยากรู้ว่าทำเหี้ย ดูคอละนี่อะไรเนี่ยกับดักระเบิดนี่หว่า เนาะ โอ้ ตูม ตูม ปัญญาอ่อนละกู อ่า เจอสักที สวัสดีครับ มาอย่างไม่เป็นมิตร มา ลอง skill ใหม่ เพื่ออะไร ฮะ มึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ กูยิงไปดิ What the fuck อะไรอ่ะ คือกันกระสุนเฉยๆเหรอ ไอ้เหี้ย กูไม่เคยเห็นตัวเหี้ยอะไรแล้วประโยชน์ขนาดนี้กัน เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ อ้า ก็ดี และแล้วตัวละครนี้ก็ เวลสี่สิบแล้วนะครับนะ ซึ่ง เดี๋ยวเรา เราไปดูอีกรอบดีกว่าว่า ไอ้เหี้ย มา คล่องใจชิบหายเลยทำเหี้ยได้ ไม่ง้างไม่ได้
Give up.
เนี่ย เพื่อ โอ้โห หนักเลยมึง ไม่ตัว damage ครับตัวนี้ โอ้ยนะ ไม่ประโยชน์ไงอ่ะ เออแค่ป้องกัน projectile เหรอ อย่างวะเนี่ย เออ ก็ อืม เชี่ยเดี๋ยวนะ
Don't waste my time.
คือถ้ามันเป็นกำแพงแบบ ให้มอนมันเดินทะลุไม่ได้แต่เรายังเดินทะลุได้อะเราก็ตีผ่านกำแพงเนี่ยแบบเนี้ย แบบ ให้เราตีผ่านกำแพงได้เลยอะ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าพวกเราโปรเจกต์ตายกูได้นะโอ้ยไอสัตว์โอ้ได้อยู่เรายิงออกไปข้างนอกได้ครับแต่ว่า
Bet you can't keep up.
มันยิงเข้ามาไม่ได้
<laughs> Let it rain.
แค่นี้แหละ ทำไมวะ เออใช่ผมลืมไปเลย ลืมอย่างหนึ่งของที่สำคัญที่สุดนะครับ เออมันใช้เวทใช่ไหม เดี๋ยวก่อนหนุ่ม ตรงนี้อาวุธ ลืมใส่เลยนี่ไง อ่าฮ่าฉันให้เลย ไอสัตว์ เปลี่ยนไม่ได้
I'll race you there.
มันตายไปกัน โอ้ไม่โดน นี่แน่ตายไอ้ควาย ร้อย หมดแล้วเนาะ เฮ้ย โอ้สี่สิบสามว้าว เฮ้ย what the fuck อ๋อมันก็แรง โอ้ยมึงตีติดหินแล้วเนี่ย เอ้ยบ้าเป็นไปไม่ได้ท่าหินขุด เฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์ปัญญาอ่อนที่มาเนี่ย ยังไงอ่ะ อ๋อตกผลึกเหรอ อ๋อเออใช่เรื่องตกผลึก อ่าน่าจะได้อยู่นะครับ เออตัวละครหินที่ผมมีอ่ะมันคืออาร์เธอร์เว้ย เอเตอร์ดิเอเธอร์ ตัวละครนั้นเป็นคนไทยอะครับ ซึ่ง แม่งสร้าง ธาตุหินได้โง่มากก็คือแม่งสร้างไอ้เชี่ยกรอบสี่เหลี่ยมโง่ๆมาแล้วแม่งก็ว่าวไม่โดนศัตรูแล้วไงล่ะก็กูยิงไม่โดนไงไอ้เหี้ย คือ skill มันไม่โดนเว้ยแม่งก็เลยสร้างไอ้นี่ไม่ได้ โอ้โดน นายน่ะจะต้องตกผลึกให้ได้ ไปเอาไปเลย โอ้ยไอสัตว์ ใช่แน่ตกผลึกแล้ววู้เรียงเลยไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนจริงไงชิบหาย มันก็ดีนะ ถ้าผมเริ่มคอมโบธาตุอะนะแต่ตอนนี้ยังนะ มันเหมือนจะดีนะ มันก็เหมือนบาบาร่าครับที่ ผมไม่ค่อยเห็นประโยชน์มันเท่าไหร่นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะสำหรับคนที่แบบ เอ้ย ตัวนี้มันโหดนะ แล้วตัวมันกล่าววะเออมันอาจจะแบบโหดสำหรับบางคนที่แบบเล่นเป็นแบบ เอ้ย นี่มันโคตรดีนะ อุ้ยชีอันติเพิ่งเห็น มา มาดูอันติดีกว่า ย่า โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยยังไงได้ละ จบเถอะไอสัตว์กูว่าละ จบคลิปไป